ปีใหม่สงกรานต์ใช่ไหม ตามหลักภาษาท่านแปลว่าอะไร แปลว่าการ ก้าวไป ถ้าจำไม่ผิดนะแปลว่าก้าวไปนานแล้วอาตมาเคย ได้ยินอาจารย์พุทธทาสเทศน์นะ ไม่แปลว่าก้าวไปมั้ง สงกรานต์นะ แต่ก็ไม่รู้นะจำไม่ได้มันนานแล้ว ถ้าเราพูดถึงเรื่อง เรื่องของเวลานะ มันเกี่ยวข้องกับ ความอยากของเรา ในทางพระนะ เรื่องเวลานะ เกี่ยวข้องกับความอยากของเรา คือเวลาเราปวดท้อง เราเป็นทุกข์ แล้ว คนไม่มีสติเขาก็จะดิ้นรนเพราะ เขาจะดิ้นรนพอโยมพอนึกออกเนาะประสบการณ์ทุกคนก็น่าจะมี ถ้าเรามีความทุกข์ จากการเจ็บป่วย จากความหิว จากการรอเวลา จะมีความทุกข์ชนิดหนึ่งเกิด เกิดขึ้นมาทาง ทางกายก็ได้ทางกายนั่นแหละ บางทีเกิดทางกายก่อน ทีนี้ คนที่ไม่ได้ ไม่ได้ฝึกสติคนที่ไม่ได้ดูตัวเอง คือไม่ได้โยนิโสมนสิการ ในขณะปัจจุบันธรรมที่ปรากฏ เขา รู้สึกเป็นทุกขเวทนาทางกาย เขาก็เลยดิ้นรนไป คือหลงทุกข์นั่นเอง คำว่า อวิชชานั่นคือหลงความทุกข์นะ อวิชชานั่นคือหลงทุกข์หลงความทุกข์ อวิชชามันมันเกิดมาจากความทุกข์ หลงความทุกข์ ก็เลยดิ้นรนไปตาม ความอยากของเรานะอันนั้นเวลามันก็เกิดขึ้นมา ในทาง ทางพระเรานะเวลามันเกิดจาก ความหลงอารมณ์หลงแล้วก็เกิดความอยาก ความดิ้นรนขึ้นมานะ แล้วก็เกิดภพทีนี้ ไอ้คำว่าภพเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับเวลานั่นเองแหละ คือความรู้สึกของใจเราที่ไป ไป ปรุงแต่งตรงนั้นนะ มันก็เลยเป็นภพขึ้นมา ทีนี้คนที่มีภพก็เลยมีเวลาไง วันนี้เราก็เลยมาสงกรานต์มันก็เป็นเวลาหนึ่ง <laughs> เราก็สร้าง สร้างสังขารขึ้นมาว่าจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะกลางวันกลางคืน เดือนปีสิบสองเดือนกี่ปีก็แล้วแต่นะ มันก็เป็นการเคลื่อนไปของ ธรรมชาติที่มันไหลไปอยู่ตลอด เสมอมาแหละ ถ้าเราถ้าเราไม่รู้วันปฏิทินเราอาจจะไม่รู้วันนี้มันคือวันสงกรานต์ ใช่ไหม วันพรุ่งนี้จะวันอะไรก็ไม่รู้ถ้าเราไม่ได้ดูปฏิทินเลยนะหรือว่าไม่มีนาฬิกาเลยเราก็จะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลาอะไร เราจะรู้แต่ว่ามันมืดกับสว่าง มันร้อนมากมันร้อนน้อยอะไรก็ประมาณนั้นนะ ก็ แม้แต่กลางวันและกลางคืนก็ยัง มันก็เหมือนกันแหละจริงๆแล้วมันมืดกับสว่าง นะที่จริงมันก็เป็นเรื่องเหมือนกันเลยแบบว่า เออเพราะว่ามันแสงสว่างมันไม่มีเราก็เลยสมมุติตรงนั้นว่าเป็นกลางคืน นะ นั่นแหละว่า เออสงกรานต์ก็เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไปนะ การเคลื่อนที่ไป การก้าวไปนะท่านว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคำว่าทุกข์กับคำว่าภพนะ ในจิตใจของมนุษย์ทุกคนนะ ทีนี้ถ้าเราก้าวไปแล้วควรจะ ถ้าเราภาษาสมมุตินะถ้าเราก้าวไปก็ควรจะก้าวไป ในลักษณะที่ว่ามันเจริญขึ้น นะมันพัฒนาขึ้นเจริญขึ้นว่าในด้านสติปัญญาของเรา เรา เรามีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกับธรรมชาติมากขึ้น เกี่ยวกับชีวิตจิตใจของเรานั่นแหละมากขึ้น จะยกตัวอย่างเรื่องเวลานะ ถ้ารถติดเนี่ยรถติด เรามีธุระต้องทำ รถก็ติด เนี่ย มันจะเห็นชัดว่ามันมีเวลาขึ้นมา เออใจเราจะ เราจะดิ้นรนทุรนทุรายขึ้นมานะตรงนั้น ถ้ารถติดนะ หรือว่าเรากำลัง มีธุระที่จะต้องไป ตรงนั้นน่ะมันจะทำให้ เอ่อ เกิดเวลาได้ชัดเจนมาก นะในตอนนั้นนะ แล้วขณะนั้นเราก็เป็นทุกข์ด้วยเองแหละร่างกายเรามันก็ปั่นป่วนมันเป็นทุกข์นะ ที่จริงถ้าเรารู้สึกตัวสักหน่อยนึง แค่เรา เรากลับมาดูทุกข์โดยที่ ใจเราไม่ดิ้นไปตาม เราดูอย่างที่เขาเป็นไม่ไม่ดิ้นไปตามไอ้ไอ้ ไอ้สิ่งที่เรากำลังมุ่งหวังไปข้างหน้านะนะ เราแค่ย้อนเราแค่มาอยู่ตรงนี้ตรงปัจจุบันที่ปรากฏนั้น เรากำหนดความทุกข์ตรงนั้น เราก็ไม่หลง ทุกข์ นะเวลามันก็ไม่เกิดนะมันก็ไม่เกิดตัณหาอุปทานนั่นแหละมันไม่เกิดขึ้นมานะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ เราจะรู้สึกได้นะ อันนั้นมันยังหยาบอยู่นะทีนี้ไอ้ที่มันละเอียดมากก็คือ ไอ้ การที่เราไป ไปอยู่ในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย เราต้องไปเจอสังคมที่เราไม่รู้จักแบบนี้หรือว่า เราต้องอยู่กับคนที่เราไม่ชอบ สมมติเราต้องไปนอนห้องเดียวกันกับคนที่ไม่ชอบอย่างเงี้ยสมมตินะหรือว่าเราต้องเป็นอยู่กับเขาอะไรเงี้ย มันก็จะมีความรู้สึกชนิดหนึ่งขึ้นมาได้เช่นกัน ตรงนั้นมันก็เป็นเวลาเหมือนกัน มันเป็นการสร้างตัวเราตัวเขาตัวตัวภพขึ้นมาตรงนั้นนะ มันเกิดความรู้สึกอึดอัดหรือ เกิด ความไม่สบายขึ้นมาตรงนั้นนะ ก็เกิดเวลาขึ้นได้เช่นกัน นะในนั้นก็เรื่องที่ว่ามันละเอียดขึ้นมานะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ คือมันไอ อาตมานึกตัวอย่างอยู่ คือตอนที่ เขาว่าเราน่ะ เวลาที่แบบแบบว่า เขามาทำให้เราเสีย เกียรติเสียอะไรของเรานะ เขามาว่าเรานะ แบบว่าเขามาพูดมันมันกระทบเราอย่างเงี้ยแบบเนี้ย ตรงนั้นมันมันอาจจะเป็น มันก็แล้วแต่เหตุการณ์นะแต่ว่า ถ้าเขามาว่าเรา แล้วเราก็ เสียหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกเช่นอันนั้นเกิด ไอ้รู้สึกว่าภพตรงนั้นมันเกิดขึ้นมาตรงนั้นนะมันเป็นเวลาขึ้นมานัง อยู่ในใจของคนทุกๆคน นี่แหละเวลาตรงนั้นแหละ เวลา เขาใช้กับ ทางพระเราเนี่ยเขาใช้กับ พระนาคามีลงมา ตั้งแต่พระนาคามีลงมานะ จนถึงปุถุชน แต่พระอรหันต์เขาเรียกว่าผู้กินเวลา เออ มีคนเดียว พระอนาคามีลงมาเป็นผู้อยู่ในภพ ภพของพระอนาคามีคือสุทธาวาสใช่ไหม ภพภพในใจนะถ้าตายไปก็ไปสุทธาวาสใช่ไหมตามตามหลักเขาว่าท่านว่าอย่างนั้น สุทธาวาสห้านะ ก็ยังเป็นภพอยู่ในจิตใจของพระอนาคามีผู้ยังละ ตัณหาไม่ได้นะ ตัณหาละเอียดไม่ได้นะ ในจิตใจของท่านที่ยังมี ความอยากอยู่บ้างนะ ในด้านนามธรรมนะ แต่พระอรหันต์นั้นเป็นผู้ละความอยากได้สิ้นเชิงอันนี้เขาเรียกพระขีณาสพ ขีณาสพแปลว่าอะไร ผู้สิ้นอาสวะ ขีณาสพ ผู้สิ้นภพขีณาสพ ท่านก็ไม่มีเวลาในจิตใจของท่านแล้ว เขาก็เรียกว่าเป็นผู้กินเวลาด้วย พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าการเวลากลืนกินสรรพสิ่ง พร้อมทั้งตัวมันเอง อันนี้พุทธพจน์นะ แต่ท่านก็ตรัสว่าพระราพระขีณาสพเป็นผู้กินเวลาทีนี้ เออมันเป็นอย่างนั้นก็คืออมตะนะ พระขีณาสพเป็นเป็นอมตะเขาว่านะเป็นผู้ไม่ตายนะ ไอ้ความตายก็เกี่ยวข้องกับคนกับสัตว์ พระขีณาสพเขาก็ไม่เป็นสัตว์แล้วนะจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นสัตว์ไม่ใช่ไม่เป็นสัตว์เป็นบุคคล แต่เป็นผู้ที่ ไม่มีบัญญัติเรียกกันจริงๆแล้วไม่มีสมมุติบัญญัตินะ เป็นพูดถึงอมตะธรรม อมตะธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านแสวงหามาตลอดนั่นแหละที่ท่าน ท่านได้ สละบ้านเรือนสละทรัพย์สมบัติ แล้วก็ครอบครัว เพื่อไปแสวงหาธรรมที่ไม่ตาย คืออมตะธรรมมันเนี่ย แล้วท่านก็ไปพบจริงๆจากโยนิโสมนสิการของท่านนั่นแหละที่ ท่านพิจารณาว่ามีกลางคืนมีกลางวัน กลางคืนมีกลางวันมีมีแสงสว่างก็ย่อมมีความมืด คนมีทุกข์ก็ต้องมีทางออกจากทุกข์ คนตายก็มีทางที่ไม่ตาย แล้วท่านก็ไปพบว่าไอ้ทางที่ไม่ตายก็คืออมตะธรรมอันนี้คือ ไอ้ความรู้สึกที่ ผู้ที่เข้าไปรู้แจ้งธรรมชาติของจิตนะ ไปเห็นว่ามีธรรมชาติชนิดหนึ่งที่ อยู่เหนือกาลเวลา อยู่เหนือความตาย อยู่เหนือภพชาตินะ หรือว่าอยู่เหนือความทุกข์ถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็ เป็นภาวะจิตใจที่อยู่เหนือความทุกข์ คนมีทุกข์ก็คือคนหลงนั่นแหละที่เราเป็นทุกข์ทุกข์ทุกข์ในใจเรานะ เป็นคนหลงทุกข์คือไม่กำหนดรู้ทุกข์ไม่โยนิโสมนสิการต่อความทุกข์ที่เกิด ขึ้นมา จึงมีกรรมฐานหนึ่งที่สอนให้ดูเวทนา ให้กำหนดเวทนาทั้งสุขและทุกข์ ถ้าสรุปลงเวทนาก็เป็นสรุปลงในความทุกข์ เวทนาทั้งหมด เป็น เป็น สรุปลงในความทุกข์ ทีนี้ความทุกข์ท่านก็ว่าให้เรากำหนดรู้นี่ว่า ก็กลับมาที่เดิมนะ กำหนดรู้เพื่อจะได้เกิดวิชาเพื่อจะจะได้ไม่หลงในความทุกข์อันนั้น นะ หลงทุกข์ ทุกข์ ทุกข์ที่เราหลงทำให้เกิด ทิฏฐิ ทิฏฐิหกสิบสองอย่าง ทุกข์ที่เราหลงที่คนไม่รู้นั้นทำให้เกิดทิฏฐิ หกสิบสองอย่าง ทิฏฐิทุกอย่างที่มีแหละเกิดมาจากเราหลงความทุกข์เกิดทิฏฐิขึ้น เกิดจากที่เราหลงเวทนาที่เราไม่กำหนดรู้ เกิดทฤษฎีติดเกิดทิฏฐิขึ้น ทิฏฐิว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่เราไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่อะไรต่างๆนะเราเกิดเราตาย สารพัดอย่างนะ เกิดมีตัวเราตัวเขาเขาเรียกว่าทิฏฐิ เป็นทฤษฎี ตามความ เชื่อความเห็นของแต่แต่ละผู้มีปัญญาทั้งหลายนะที่คิดกันมาขึ้นมา แต่ว่ามันเกิดมาจากที่เราไม่กำหนดรู้ความทุกข์ ที่มีอยู่นะ ในสงกรานต์นะก็ยังเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ไปนะการก้าวหน้าไปข้างหน้า ตามหลักทางพระพุทธศาสนา ท่านก็สอนให้เรา ได้พัฒนานะ ได้ภาวนานั่นแหละ ได้ภาวนา ศีลสมาธิปัญญานะ ได้ภาวนาคือว่า สิ่งใดที่เรายังไม่เข้าใจ คำว่าสิ่งใดก็คืออริยสัจนั่นนะทั้งสี่นั่นแหละ สิ่งใดที่เรายังไม่เข้าใจก็ให้เราภาวนา ให้พัฒนาให้เกิดความรู้ความเข้าใจให้ยิ่งขึ้นนะ ก็เคยได้ พูดไปหลายครั้งแล้วว่า พระอนาคามี ผู้มีความพอใจ ว่าเราเป็นพระอนาคามีแล้ว ไม่พยายามที่จะปฏิบัติ เพื่อให้พ้นทุกข์ พระอนาคามีผู้นั้นเป็นผู้ประมาท เป็นผู้ไม่มีสติเป็นผู้สติยังไม่สมบูรณ์เป็นผู้ประมาท คือว่าอย่าไปพอใจว่า เราเป็นพระอนาคามีแล้ว ให้พัฒนาต่อไปให้ก้าวหน้าต่อไป จนถึง เป็นพระอรหันต์คือว่าสิ้นทุกข์แล้ว ก็เรียกว่าภาวนาการก้าวหน้าของพุทธศาสนาเรา ก้าวหน้าไปถึงตรงนั้น จบที่ สิ้นภพสิ้นชาติสิ้น หมดหมดเวลานะ เป็นผู้ไม่มีเวลานั่นแหละ เรียกภาวนา ถึงถึงตรงนั้น ก็คือตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่นั่นแหละมีชีวิตอยู่ ถ้าเราเป็นพระอนาคามีแล้ว นะ ก็ไม่ประมาทว่า เราสบายแล้ว ไม่ได้ต้องภาวนาต่อไป จนว่าเออมันหมดแล้วหมดทุกข์แล้วนั่นแหละก็เลิกได้แล้วตอนนั้น เลิกเลิกเลิกภาวนาแล้วเลิกแล้วตอนนั้น หมดภาระแล้วที่ต้องทำ ตรงนั้นเรียกว่าผู้ไม่ประมาท นี่การพัฒนาในทางพุทธศาสนา นะ